ผลโพลนี่สะท้อนอย่างนี้นะครับ
ครับ
ตำรวจเป็นอย่างไร
อืม
รัฐบาลเป็นอย่างนั้น
อืม
รัฐบาลเป็นอย่างไรประชาชนประเทศนั้นเป็นอย่างนั้น
ครับ อืมอืม
เพราะอะไรครับก็ประชาชนเลือกรัฐบาล
ครับ อืม
ถูกไหมครับอันนี้โดยทั่วๆไปก่อนนะ
ครับ ครับ
วกกลับมาว่าการที่เขามีการเปิดโปงเนี่ยนะครับ จริงแล้วผมพูดอยู่เสมอว่าเป็นสิ่งที่ดี
อืม
แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างจริงจัง
ครับ
โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย แล้วก็ต้องมีไม่มีการเกรงใจกัน
อืม
นะครับ แต่ประการต่อมาที่สำคัญคือ ถ้าบอกว่าทาง ระบบตำรวจทั่วโลกเขามีการศึกษามานะครับ เขาบอกว่าตำรวจที่กระทำความผิดมีอยู่สองอย่าง
อืม
คือหนึ่ง grass eater คือตำรวจที่กินหญ้า
ครับ
กับสอง meat eater คือตำรวจที่กินเนื้อ
อืม
ตำรวจที่กินหญ้าหมายความว่าตำรวจเนี่ยที่กระทำความผิดรับเล็กๆน้อยๆเช่นคนหยิบยื่นให้
ครับ อืม
คนฝ่าฝืนกฎจราจรขับรถฝ่าไฟแดง อ้าวค่าน้ำชานะ
อืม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 ฮะ
ค่ากาแฟนะ จาดาบอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้ว่าตำรวจเล็กๆน้อยๆรับ ตำรวจกินเนื้อหมายความว่ากินคำตัวโต
อืมอืม
อันนี้เป็นเหมือนกันทั่วโลกครับ
ครับ
เพียงแต่ว่า ผู้ที่มีอำนาจในการกำกับดูแลจัดการตรงนี้ ในแต่ละประเทศเนี่ยเขาแก้ปัญหาต่างกัน
อืม
ในบ้านเราก็เหมือนกันณตอนนี้ รองโจ๊กเนี่ยถ้าออกมาพูด แล้วก็มีคนภายนอกก็มาพูด
ครับอาจารย์
เรื่องการไม่ถูกต้องต่างเรื่องการเรียกรับส่วยผลประโยชน์ต่างๆเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมนำเรียนช่วงแรกคือ คนที่เกี่ยวข้องก็ต้องมาตรวจสอบมาอย่างจริงจังถูกไหมครับ
อืม